ก็ตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะคะก็ทะลุ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคนแล้ว โดยเฉพาะสหรัฐนั้นตอนนี้ทะลุ สาม ล้านคนแล้วนะคะ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั่วโลก ห้าแสนสี่หมื่นหกร้อยหกสิบ คน แล้วก็รักษาหายค่ะอยู่ที่ หกล้านหกแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหก คนนะคะ โซนยุโรปค่ะก็คือสหรัฐก็ยังเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อ แล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดในโลกด้วย ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อของสหรัฐก็ทะลุไปอยู่ที่ สาม ล้านคนแล้ว ถือว่าสะสมอยู่ที่ สามล้านสี่หมื่นแปดร้อยสามสิบสาม คน แล้วก็ยอดเสียชีวิตสะสมของสหรัฐอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ รักษาหายไปแล้ว หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ในสหรัฐถือว่ามากกว่าครึ่งนะคะ พบในรัฐแอริโซนา แคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา แล้วก็เท็กซัสค่ะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาด้วย อย่างรัฐเท็กซัสของสหรัฐเนี่ยพบผู้ป่วยรายใหม่สูงถึง ห้าพันสามร้อยสิบแปด รายนะคะ ขณะที่มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย สองพันหกร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ คือก่อนหน้านี้ทางเกรกแอบบอตเนี่ยผู้ว่าการรัฐเท็กซัสของสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการออกคำสั่งค่ะให้ประชาชนปิดคลุมใบหน้าเมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะนั่นเอง รวมไปถึงรัฐนิวเจอร์ซีย์ฟิลทางของรัฐนิวเจอร์ซีย์ฟิลเมอร์ฟี่ผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐเนี่ยก็มีการเรียกร้องรัฐบาลกลางนะคะออกข้อกำหนดให้ประชาชนค่ะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ระบุว่าข้อกำหนดข้างต้นควรจะเป็นแกนหลัก ของยุทธศาสตร์ชาติในการรับมือกับจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่ตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นิวเจอร์ซีย์เนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงในช่วงแรกของการระบาดใหญ่ก่อนที่สถานการณ์จะเริ่มเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในท้องถิ่นกลับมาพุ่งสูงอีกครั้งด้วย ขณะที่ดร.อาชีเจฮาค่ะผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพโลกฮาร์วาร์ดนะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าการเปิดเมืองเร็วเกินไปของสหรัฐเนี่ยแล้วก็บวกกับการสื่อสารเกี่ยวกับมาตรการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างทางสังคมที่ที่ยังไม่ชัดเจนก็เลยส่งผลให้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในสหรัฐพุ่งสูงจนเป็นที่น่ากังวล นอกจากนี้เจฮาเนี่ยเขายังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่ลดน้อยลงนั่นก็คือตัวชี้วัดที่เป็นผลค่ะอันสามารถอธิบายได้จากปัจจัยอื่นอย่างเช่นจำนวนผู้ป่วยอายุน้อยที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็มีแนวโน้มรอดชีวิตมากกว่าผู้ป่วยวัยชรานั่นเอง ส่วนอันดับที่สองเนี่ยรองลงมาก็คือยังเป็นบราซิลนะคะที่ยังพบยอดผู้ป่วยสะสมกว่า หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด คนยอดผู้เสียชีวิตสะสมกว่า หกหมื่นห้า พันห้าร้อยห้าสิบหก คนค่ะ โดยรัฐเซาเปาลูทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล ก็ถือว่าเป็นรัฐอุตสาหกรรม แล้วก็มีประชากรมากที่สุดในบราซิลด้วย กลายเป็นเมืองที่ได้ผลกระทบรุนแรงที่สุดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง อันดับสามนั่นก็คืออินเดียนะคะ อินเดียตอนนี้ก็พุ่งไปอยู่ที่ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อ เจ็ดแสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบหก คนค่ะ เสียชีวิตแล้ว สองหมื่น กว่าราย แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือรัสเซีย พบผู้ติดเชื้อสะสม หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง คน เสียชีวิตแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบหก คนนะคะ แล้วก็ที่รายงานกันไปข้างต้นก็คือบ้านเราวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ แล้วก็วันนี้สบคไม่ได้แถลงด้วยเพราะว่าลดวันแถลงลงนั่นเองนะคะ